เด็กร้อง มาช่วยจับก่อนพี่ก็จะได้ นะเขาจะใส่ปีกด้วยพี่จะล้างมือ ตรงนู้นได้หมดเลยเต็มเอาเสื้อสีฟ้าก็ได้ค่ะ ถ้าไม่พอเอาเสื้อสีฟ้าไปก่อน
ใส่ปีกแล้วเนี่ย
ก็ กลับบ้านนะ กิน นี่ไม่หล่น
ขาวเนี่ยคือ
ตีมือขาว
อ๋อพี่มีปีกแล้วเหรอ
ปีกเนี่ย
มองไม่เห็น
ลองแล้วลูกให้ความร่วมมือหน่อยวันนี้
ถ้าของเขาทองอยู่ไหนเต็ม ของห้องนู้นเหรอ
ก็ถ่ายก็ธรรมดา
ไหนพูดอย่างนี้เหรอ
เอออุ้มอยู่อ่ะ
พูดอย่างนี้เหรอ มันก็จะเห็นเหรอเห็นมือดิ
งั้นไข่ห้องนู้นไม่หมดเลยไม่ดีกว่าเหรอจะได้จบๆไป ว่าตรงนี้ไม่ใส่ใช่ไหมพี่เจก็ได้ เข้าห้องน้ำหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าคือตอนนี้แกนั่งตรวจอยู่ แล้วคราวนี้ คือแกก็ตรวจไม่ทันแกต้องกลับมาตึกอีกนั่นแหละให้ชุดมันดูโอเคนิดนึงไม่งั้นมันจะหลวมเกิน แต่เองแต่ตัวเอง
พิจารณาดีกลับไปห้องเลย
อัญญาลืมตาพอดีเลย
คุณพ่อยิ้มดีใจ
<laughs>